สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมการุณชางประยูรครับในรายการ Giff Me Five ครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของสุขภาพความงามนะครับต้องนึกถึง Giff Me Five แน่นอนครับวันนี้เราก็มีประเด็นที่น่าสนใจมาพูดคุยกันเช่นเคยครับในเรื่องของผิวอีกแล้วครับคุณผู้ชมเอาละครับวันนี้ครับเราได้รับเกียรตินะครับจากเภสัชกรหญิงวิจิตราตงศิริครับหรือคุณเชอรี่อยู่กับเราครับสวัสดีครับเชอรี่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเชอรี่ครับวันนี้มีเรื่องผิวๆอีกแล้ว <laughs> เรื่องผิวๆวันนี้เนี่ยนะครับที่อยากจะพูดคุยเนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องของผิวที่ดูอ่อนเยาว์นะครับบางทีเนี่ยบางท่านเองเนี่ยนะครับอายุเท่ากันกับเพื่อนนะนะฮะแต่เพื่อนจะทักบอกเอ้ยทำไมเธอดูเด็กกว่านะครับเธอไปทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยครับวันนี้นะครับคำถามที่อยากจะพูดคุยเนี่ยนะครับอยากจะให้คุณเชอรี่เนี่ยแนะนำเคล็ดลับนะครับวิธีการชะลอผิวให้ดูอ่อนกว่าวัยเนี่ยเขาทำกันยังไงได้บ้างครับ
<laughs> ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ผู้หญิงทั่วโลกนะคะ
ครับ
สนใจ ไขว่คว้า
ครับ
ดิ้นรน
อืม
บางทีไม่มีเงินจะซื้อข้าวกินแต่ถ้าเรื่องของความสวยความงามอ่อนกว่าวัยเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ซะยิ่งกว่านะคะ
ฮะ ครับ ครับ
จริงๆแล้วการดูแลผิวให้อ่อนกว่าวัยเนี่ยมันมีเคล็ดลับง่ายๆก็คืออย่างน้อยๆไม่ทำให้ผิววิ่งเกินวัย
อืม
แล้วก็ยิ่งถ้าในอายุประมาณสัก สี่สิบ ปีเป็นต้นไปเนี่ย
ครับ
เราจะต้องหยุดไว้แค่นี้แล้วนะคะ
ครับ
หลักการง่ายๆก็คือดูแลทั้งจากภายใน
ครับ
ภายนอกก็คือดูแลเรื่องเอ่อระบบการดูแลผิวภายนอกนะคะการใช้ครีมอะไรต่างๆ
อืม ครับ
แล้วก็การเลือกรับประทานอาหารอันนี้คือสองเรื่องที่ทุกคนก็ทราบกันดี
ครับ
แต่เรื่องที่สามสิคะ หลายๆคนลืมไป
อืม
เรื่องที่สามเนี่ยสำคัญด้วยนั่นก็คือวิธีการดำเนินชีวิต
ครับ อ๋อ
บางทีเราดูแลเฉพาะร่างกายดูแลเฉพาะผิวแต่ลืมดูแลจิตใจ
ครับ ครับ อืม
ลืมดูแลการพักผ่อน
ครับ
นะคะ แล้วก็ลืมดูแลให้ร่างกายได้หยุดเพื่อที่จะซ่อมแซมตัวเองเพราะฉะนั้นต้องทำทั้งสามอย่างค่ะก็คือเอ่อเลือกรับประทานที่ถูกต้อง
ครับ ครับ อืม
เลือกดูแลผิวภายนอกให้ถูกต้องแล้วก็เลือกดำเนินชีวิตให้ถูกต้องด้วยนะคะ
ครับ อืมนั่นก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับคราวนี้ครับคุณเชอรี่ครับมีคำถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาวๆหลายคนเนี่ยเขาบอกอยากจะมีผิวที่นุ่มนวลเหมือนเด็กๆเขาบอกเด็กๆผิวดีมากนะครับคราวนี้ก็เลยมีคำมีข้อสงสัยที่บอกว่าเอ๊ะผิวเด็กกับผิวผู้ใหญ่เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทำไมมันถึงมีความแตกต่างกันแล้วมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะฮะ
ค่ะ ค่ะ คือผิวเด็กเนี่ย แน่นอนนะคะเด็กก็คือยังไม่อยู่ในวัยที่จะสร้างฮอร์โมนเพศ
ครับ
ไอ้เจ้าฮอร์โมนเพศเนี่ยจะว่าดีมันก็ดีจะว่าร้ายมันก็ร้ายนะคะฮอร์โมนเพศเนี่ยจะทำให้ต่อมไขมันทำงานมากขึ้นเพื่อขับออกมาหล่อเลี้ยงผิวหล่อเลี้ยงเซลล์นะคะผู้ชายเนี่ยจะค่อนข้างทำงานมากในการขับน้ำมันออกมา
ครับ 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 ครับ
ก็ก่อให้เกิดสิวรูขุมขนกว้างผู้หญิงก็เช่นเดียวกันแต่ว่ามันจะมีเซลล์ไขมันใต้ผิวด้วยก็เลยทำให้ผิวผิวพรรณดูนุ่มนวลนะคะ
อืม อืม ครับ
ผิวเด็กเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องหน้าแห้งหน้ามัน
อาใช
ทุกคนจะหน้าเปล่งปลั่งเหมือนกันหมดนะคะรูขุมขนกระชับเหมือนกันหมดนะคะทีนี้พอไม่มีปัญหาเรื่องหน้าแห้งหน้ามันเพราะฉะนั้นเจอร้อนก็อยู่ได้เจอหนาวก็อยู่ได้
่ๆๆ ใช่ๆๆครับ เออ ครับ
เด็กอดนอนหรือเด็กไม่ล้างหน้าสิวก็ไม่ขึ้นเพราะไม่มีเรื่องของฮอร์โมนมาเกี่ยวข้องนะคะ
อืม จะเป็นแต่ผืนผ้าอ้อมอย่างเดียว
จะเป็นแต่ผื่นผ้าอ้อมนะคะแล้วเรื่องที่สอง
ครับ
การสร้างเซลล์วัยเด็กเนี่ยจะสร้างอย่างเดียวการทำลายน้อยมากเพราะฉะนั้นจะสร้างทำให้ผิวแน่นกระชับนะคะคอลลาเจนสูงมาก
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคือจับไปเนี่ยมีแต่ความแบบแน่นกระชับแล้วก็นุ่มนวลเซลล์ต่างๆเรียงตัวปกติไม่มีการโดนทำลายใดๆทั้งสิ้นนะคะการสร้างนี่สร้างได้อย่างสมบูรณ์อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องราวของสีผิว
ครับ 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 อืม
การที่เราจะรู้สึกว่าผิวเนี่ยมันดูแก่ก็คือผิวจะเริ่มมีริ้วรอยมีน้ำมันส่วนเกินบ้างบางคนก็แห้งบ้างบางคนก็เป็นสิวบ้างนะคะเป็นผิวที่มีปัญหาแล้วก็อาจจะมีเรื่องของสีผิวที่เปลี่ยนแปลงไป
ครับ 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 ครับ
ในเด็กโดนแดดยังไงก็แค่คล้ำๆแต่พอเข้าสู่ที่ร่มสักไม่กี่วันก็กลับมาขาวเหมือนเดิมนะคะเพราะว่ากลไกในร่างกายสามารถที่จะสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทน
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็ไม่มีการสะสมเซลล์เม็ดสีค่ะคือมีการสร้างแต่ว่ามันทำลายได้
ครับ ครับ คุณเชอรี่ครับ ความเสื่อมของผิวเนี่ยนะครับ ความเสื่อมของผิวเนี่ย มันมีสาเหตุหรือมีปัจจัยอะไร มาจากอะไรได้บ้างอะครับ
ความเสื่อมก็เกิดจากทั้งสิ่งแวดล้อมนะคะเช่นแสงแดดความร้อนนะคะอันนี้สิ่งแวดล้อมรวมถึงการใช้ผลิตภัณฑ์เช่นอาบน้ำล้างหน้านะคะครีมทาผิวที่อาจจะรุนแรงกับกับผิวเกินไปหรือความเครียดค่ะอันนี้จากภายในนะคะหรือจากอาหารการกินเช่นกินแป้งกินน้ำตาลเยอะเกินไป
ครับ อืม ครับ อืม ความเครียด ก็ได้ด้วย ครับ มันมากเค็มมาก
มันมากค่ะ
เปรี้ยวมาก
ใช่ค่ะก็ส่งผลทำให้เสียสมดุลเพราะฉะนั้นอาหารต้องหลากหลาย
ได้หมดเลย ครับ ครับ
ต้องมีรสชาติที่เป็นกลางให้มากที่สุดถ้ามื้อนี้มีอาหารบอกออกออกรสเปรี้ยวก็ต้องมีอาหารจืดผสมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการกลมกลืนกัน
อืม ครับ ครับ
ต้องหลากหลายนี้บางคนเลือกรับประทานรับประทานแต่แบบว่าของที่ชอบนะคะก็อาจจะขาดกลุ่มสารอาหารไปแล้วกลุ่มที่ขาดเนี่ยก็มักจะเป็นกลุ่มผัก
ครับ ครับ ครับ
นะคะกลุ่มผักใบเขียวกลุ่มที่เขาไม่ค่อยกินกันนะสมัยเนี่ยพวกจังฟู้ดเนี่ยไม่ค่อยมีผักอะไรเงี้ยก็ทำให้ผิวเนี่ยขาดวิตามินเพราะวิตามินสำคัญมากสำหรับผิวนะคะวิตามินเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ผิวเนี่ยมีกลไกการต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวเนี่ยมีกลไกที่จะป้องกันตัวเองจากแสงแดดได้แล้วก็ป้องกันความเสื่อมของตัวผิวตัวเซลล์เองได้ด้วยนะคะ
อืม ครับ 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 จริงๆ ความ ความเค็ม ความเปรี้ยว ความหวานเนี่ย หรือว่า เอ่อ รสจัดต่างๆเนี่ยครับ จริงๆแล้วรสไหนมันทำให้ผิวนี่มีความเสื่อมได้มากกว่ากัน
รสไหนเหรอคะถ้าถามดิฉันขอตอบว่าความเค็ม
ฮะ ครับ ความเค็มใช่ไหมฮะ
ค่ะเพราะความเค็มเนี่ยไม่เป็นผลดีต่อร่างกายเลยค่ะ ความเค็มเนี่ยจะทำให้ร่างกายดึงน้ำมาหล่อเลี้ยง
อืม ครับ
ถ้าเรากินเค็มนะคะ ร่างกายก็จะดึงน้ำเพื่อที่จะมาขจัดเค็มออกไปจากไต
อืม
เอ่อ ด้วยด้วยออกทางไตนะคะ
อืม ครับ
นี้จะดึงจากที่ไหนล่ะ เลือดก็ต้องการน้ำหัวใจก็ต้องการน้ำสมองก็ต้องการน้ำ
ครับ ครับ
ก็ดึงจากผิวก็แล้วกัน ผิวก็จะเหี่ยวจากการที่เรากินเค็มนะคะ
อืม
เอ่อ ความเค็ม แล้วก็ความเค็มเนี่ยพอไตทำงานหนัก ก็จะมีปัญหาไตเสื่อมเร็ว
ครับ
เร็วกว่าคนปกติค่ะ
อืม แต่ถ้าถามผมผมว่าความเปรี้ยว เพราะว่าเวลากินปั๊บมันต้องหยีตานะครับมันเปรี้ยวจี๊ด
อ๋อ
<laughs> นะฮะริ้วรอยเกิดขึ้นง่ายแหมอันนั้นเป็นมุกไปนะครับ คราวนี้ถามว่าผู้หญิงกับผู้ชายครับคุณเชอรี่ครับ ใครที่จะมีความเสื่อมในเรื่องของผิวที่ง่ายและมากกว่ากัน
ก็เป็นโชคร้ายของคุณผู้หญิงนะคะ รวมทั้งดิฉันด้วย
ครับ
เอ่อ ผู้หญิงเนี่ยจะมีโครงสร้างที่เป็นชั้นของไขมัน
ครับ
เยอะกว่าผู้ชาย
ครับ
ผู้ชายมีโครงสร้างที่เป็นกล้ามเนื้อมากนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเสื่อมเนี่ยสิ่งที่เสื่อมได้เร็วก็คือชั้นของไขมัน
อืม ครับ ครับ อืม
เสื่อมด้วยการเปลี่ยนรูปร่าง
ครับ
แปรสภาพเสื่อมด้วยการบวมขึ้นเสื่อมด้วยการที่มันแบบเกาะมากขึ้นผิวก็จะดูแบบว่าเป็นตะปุ่มตะป่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผิวเอ่อผิวผู้หญิงเนี่ยมักจะเสื่อมเร็วกว่าผิวผู้ชาย และที่สำคัญฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยจะขึ้นขึ้นลงลงในแต่ละเดือนทำให้ผิวบางช่วงก็ดูเปล่งปลั่งบางช่วงก็ดูมันรูขุมขนกว้าง
อืม ครับ ครับ
บางช่วงก็ดูหมองคล้ำจากการที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงนะคะงั้นคนที่ไม่ดูแลผิวเลยในช่วงที่ฮอร์โมนลดเนี่ยผิวจะได้รับอันตรายจากสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ ครับ
ได้รับอันตรายจากแสงแดดมาก
ครับ ครับ ครับ
สะสมไปผิวก็จะแก่ก่อนวัยเร็วค่ะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วเขาบอกว่าบางคนอยากจะชะลอวัยของผิวด้วยการไปศัลยกรรมก็ดี ผ่าตัดก็ดี ไปเติมเต็มผิวก็ดี แบบเนี้ย เอ่อ คุณเชอรี่เนี่ยมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับ
คือถ้าเราไม่ได้ดูแลดูแลผิวตั้งแต่อายุประมาณ ยี่สิบ เป็นต้นไปนะคะจริง
ครับ
ยี่สิบ ต้องเริ่มดูแลผิวนะคะถ้าเราไม่ดูแลผิวปล่อยให้ผิวเสื่อมโทรมไป
อืมอืมครับ ครับ
จนถึงสักประมาณ ห้าสิบ เนี่ย
ครับ
ถ้ามาเริ่มดูแลตอน ห้าสิบ ไม่มีทางทัน
ครับ
ไม่มีทางได้ผิวดีๆกลับคืนมา
ครับ
งั้นเทคโนโลยีทางด้านนี้จึงถือว่าสำคัญ
ครับ อืม
แต่หลังจากไปทำมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ก็ต้องดูแลผิวพื้นฐานก็คือเลือกล้างหน้าอย่างเหมาะสม
ครับ ครับ
กันแดดสม่ำเสมอ
อืม
แล้วก็บำรุงด้วย เพราะฉะนั้นทำก็ดีแต่ราคาแพงแล้วก็ฤทธิ์ของมันก็ไม่ได้อยู่นานเฉลี่ยปีหนึ่งก็ต้องทำซ้ำ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราก็พบว่าคนที่ดูแลสุขภาพไม่ดีนะคะ
อืม
บางทีไม่ถึงหนึ่งปีด้วยซ้ำก็ต้องมาทำซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำอีกนะคะ
ครับ ครับ
มันก็เป็นอันตรายเสียเงินด้วย
ครับ ครับ คุณเชอรี่ครับ ถ้าสมมติว่าตอนนี้อายุ สี่ สิบ แล้วก็บอกว่าอยากมีผิวเหมือนเด็ก สิบสี่ สิบห้า เลยได้ไหม มันมี มันมี
<laughs>
มันมีเคล็ดลับอะไรได้ไหมฮะว่า สี่สิบ แล้วอะแต่อยากมีผิวเหมือนเด็ก สิบสี่ สิบห้า
อันนี้ต้องถามว่าอายุ สี่สิบ เนี่ยแล้วได้บำรุงผิวมาตั้งแต่ต้นไหมคะบำรุงผิวดูแลผิวมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ เป็นต้นไปหรือเปล่าคะ
ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ดูแลตัวเองมาก่อนแต่ตอนเนี้ยพออายุมากขึ้นปั๊บ
ไม่ได้ดูแลนะคะ
อยากมีผิวเหมือนเด็กอะคืออยากผิวดี
อยากใช่ไหมคะเอ่อผิวอายุประมาณ สี่สิบ เนี่ยจะมีลักษณะของผิวก็คือความแห้ง
ครับ
ผิวเริ่มแห้งยังเห็นได้ชัด
ครับ
เริ่มเห็นความหย่อนคล้อยเพราะขาดคอลลาเจนนะคะแล้วก็เริ่มมีสีผิวที่เข้มขึ้นเข้มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหา
อา ครับ ครับ ครับ
ถ้าจะรักษาปัญหานี้เรื่องสีผิวเนี่ยเป็นการรักษาที่ยากมาก
อืม
ต่อให้ใช้เลเซอร์ก็มีสิทธิ์กลับมาเป็นซ้ำได้ถ้าโดนแดดนะคะงั้นเรื่องของสีผิวเนี่ยจะไปขาวใสสม่ำเสมอเด็กๆเนี่ยยากละ
ครับ อืม ๆ ๆ อืม
แต่ถ้าดูแลมาดีๆนะคะดูแลดีอย่างนั้นก็อาจจะเข้มขึ้นอีกนิดนึงอาจจะดู
ครับ อา
เนียนๆกันไปนะคะเรื่องของสีผิวเรื่องของคอลลาเจน
ครับ ครับ
เราก็มีเทคโนโลยีในการฉีดเติมเต็ม
อืม
นะคะแต่เป็นการเอ่อก็เสียเงินเยอะแล้วก็
ครับ
ราคาค่อนข้างสูงเออเสียเงินราคาค่อนข้างสูงอันเดียวกันนะคะเจ็บตัวด้วยแต่
ครับ ครับ ครับ
เราก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือเติมเต็มด้วยการรับประทาน
ครับ ครับ
เลือกรับประทานจากแหล่งที่มันดูดซึมได้ดีหรือแม้แต่การทาลงไป
ครับ อืม
ด้วยผลิตภัณฑ์ที่สามารถซึมได้ดีจริงๆถือว่าเป็นการดูแลที่ตรงจุด
ครับ ครับ
แต่อยากให้ดูแลเรื่องการนอนหลับพักผ่อนด้วยเพราะต่อให้รับประทานเข้าไปแต่ไม่ยอมนอนคอลลาเจนก็อยากเข้าไปทำงานอยู่แต่ไม่มีตัวกระตุ้นไอ้ตัวกระตุ้นที่ว่าก็คือโกรทฮอร์โมนนั่นแหละนะคะมันจะเป็นตัวกระตุ้นให้มีการซ่อมแซมมีการสร้างเพราะฉะนั้นรับประทานแล้วเติมเต็มผิวแล้วก็ต้องนอนหลับพักผ่อนด้วย
อืม ครับ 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 ก็สี่ทุ่มไม่เกินตีสอง
ไม่เกินตีสองค่ะทีแล้วก็คุณการุณได้ถามค้างไว้ว่าแล้วจะสามารถเหมือนเด็ก
ช่วงนี้เนี่ย ครับ
สิบสี่ สิบห้า ได้ไหม
เออเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะในความเห็นต่อให้เติมเต็มต่อให้อะไรก็ตามนะคะเต็มที่จะย้อนวัยเฉลี่ยประมาณสิบปีถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ยากใช่ไหม? ถ้า สี่สิบแล้วดูเหมือน
เฉลี่ยสิบปี
สามสิบ
ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
โอ้โฮ
เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทุกคนแบบดีใจมากที่ทำได้
ครับ
แต่จะให้เหมือน สิบสี่ สิบห้า เป็นไปไม่ได้ณวันนี้นะคะแต่ในอนาคต
เอาล่ะ เดี๋ยวเราหยุดค้างตรงนี้ไว้ก่อน โอ้โฮ ประเด็นยังน่าสนใจนะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับ เรายังพูดคุยอยู่กับเภสัชกรหญิงวิจิตรา ตงศิรินะครับ หรือคุณเชอรี่ครับ เดี๋ยวกลับมาสักครู่หนึ่งนะครับ ช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย Giffarine Abalone Triple X ครับ